เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญย้อนบรรยากาศความสุข สนุกวันลอยกระทง กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงาม การแสดงพลุ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการ การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สนุกสนานครื้นเครงกับรำวงย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายในบรรยากาศงานวัด ในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อยากเยิ้มหยดย้อย
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำความสะอาดตลาดโต้รุ่งสระแก้ว ตามแผนปฏิบัติการล้างตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง เพื่อขจัดคราบมัน สิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้เป็นตลาดโต้รุ่งที่สวยงามสะอาดและเป็นระเบียบค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันล้างทำความสะอาดตลาดโต้รุ่งสระแก้ว เพื่อขจัดคราบมัน สิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงาม เป็นระเบียบ โดยการดำเนินการในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ใช้โซดาไฟ เทบนพื้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี จะนำรถดับเพลิงฉีดน้ำ และให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ทำการกวาด ทำความสะอาดอีกครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า ได้มีการเก็บสิ่งของต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าดำเนินการอย่างสะดวก ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการล้างตลาดโต้รุ่งดังกล่าวเดือนละสองครั้งโดยมีการล้างทำความสะอาดพื้นฟุตบาทขอบฟุตบาทและรางระบายน้ำตามหลักสุขาภิบาลเพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งป้องกันการเกิดโรคติดต่อทางเดินอาหารทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีมีการจัดทำแผนในการดำเนินการล้างทำความสะอาดตลาดสดตลาดโต้รุ่งที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องโดยเน้นให้เป็นตลาดที่ถูกสุขลักษณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในตลาดสดตลาดโต้รุ่งให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นซึ่งจากเดิมเทศบาลเมืองลพบุรีมีการล้างทำความสะอาดตามหลักสุขาภิบาลสัปดาห์เว้นสัปดาห์โดยแผนการดำเนินการใหม่นี้จะดำเนินการให้ถี่ขึ้นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำเป็นแผนปฏิบัติงานทำความสะอาดและล้างตลาดสดตลาดโต้รุ่งตามหลักสุขาภิบาลดังนี้ การกวาดทำความสะอาดพื้นและรอบแผงในตลาดสดตลาดโต้รุ่งถนนรอบตลาดสดตลาดโต้รุ่งทำทุกวัน การลอกท่อและรางระบายน้ำทำในทุกวันจันทร์แรกของเดือน ส่วนตลาดโต้รุ่งจะทำเดือนละหนึ่งครั้งหรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสมพร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการในตลาดสดตลาดโต้รุ่งช่วยกันรักษาความสะอาดการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีเพื่อให้ตลาดสดเทศบาลและตลาดโต้รุ่งเป็นตลาดที่น่าซื้อมีความเป็นระเบียบสวยงามเหมาะแก่การจับจ่ายซื้อของค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ